อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่น ดี วี ดี Pioneer นะครับรุ่นอ่า PIONEER DVD PLAYER DV สี่สามศูนย์ V นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับชื่อรุ่นนะครับ ดี วี สี่สามศูนย์ วี นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับการอ่านแผ่นตัวนี้อ่าบอกตรงๆไม่ค่อย work นะครับคุณผู้ชมครับมันจะเลือกอ่านแผ่นนะครับอันนี้แผ่น ดี วี ดี แผ่นก๊อปนี่แหละผมจะลองดูนะครับ มันจะเล่นเป็นบางแผ่นเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ขายถูกให้ทุกท่านเอาไป ปรับจูนเอาเองเอาไปให้ช่างดูกันเองนะครับอันนี้ผมทดสอบแผ่น ดี วี ดี ให้ดูนะครับมาดูกันนะครับว่า มันจะอ่านได้ไหมนะครับแผ่นนี้ เป็นแผ่นก๊อปนี่แหละครับมันเลือกแผ่นอ่านนะครับ บางแผ่นก็อ่านบางแผ่นก็ไม่อ่านนะครับนี่แผ่นนี้ผมใส่เข้าไปมาดูนะครับว่ามันจะอ่านไหมนะครับ อ่านี่ผมทำการทดสอบนะครับ นี่คือเครื่องเล่น ดี วี ดี Pioneer รุ่น ดี วี สี่สามศูนย์ วี ตัวนี้มีช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็ช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับคุณผู้ชมครับ การอ่านแผ่นไม่ work นะครับตัวนี้อ่านข้อมูลนี่นานเกินไปนะครับ ไหนมาลองลองอ่านอย่างอื่นดูมาลองมาลองอย่างอื่นดูเมื่อสักครู่ผมลองแผ่น ดี วี ดี นะครับอ่าอ่านนานมากไม่อ่านก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันนานอันนี้เป็น ซี ดี Audio นะครับมาทดสอบดูสิครับ เป็นยังไง ซี ดี Audio มันจะอ่านไหมนะครับ อันนี้คือ ซี ดี Audio นะครับ Loading นะครับกำลังอ่านอยู่นะครับ มาดูกันซิว่าการอ่านแผ่นมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีเอาซะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูการอ่านแผ่นนะครับ อ่ะ ขึ้น ซี ดี มาแล้วนะครับผมจะทำการกดปุ่ม play นะครับอ่าเดี๋ยว play ในนี้แล้วกันในรีโมทนะครับ ซี ดี มาแล้วนะอ่านนะครับแต่ใช้เวลาในการอ่านแผ่นนานมากนะครับ นี่ครับ ซี ดี Audio อ่านนะครับแต่ใช้เวลาในการอ่านมากนะครับไม่น่าประทับใจเลยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ท่านใดอยากจะเอาไปซ่อมเอาก็เอานะครับ อ่า stop นะครับเดี๋ยวลองแผ่น วี ซี ดี ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ วี ซี ดี นะครับ ตัวนี้อ่านแผ่นไม่ค่อยดีเลยนะครับ ผมทดสอบจากการทดสอบนี้ถือว่าการอ่านแผ่นไม่ผ่านนะครับตัวนี้ สำหรับเจ้า Pioneer DVD Player DV สี่สามศูนย์ วี ตัวนี้นะครับ อ่ามันอาจจะเป็นที่เครื่องนะครับถ้าเป็นตัวของมันที่ ทำออกมาใหม่ๆไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่ตัวนี้มันเป็นเก่าแล้วอาจจะโดนกระแทกมั่งจาก การเก็บไว้นานแล้วก็ไม่เล่นมั่งนะครับอันนี้ วี ซี ดี นะครับ อ่าผมเล่นแผ่น วี ซี ดี นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเล่นนะครับมันก็มันก็เล่นอยู่นะครับนี่ครับ
Jackie and I are on a mission to stop piracy.
อันนี้ วีซี ดี นะครับ
If this were a movie, we can take on the bad guy Ourselves.
อ่า วี ซี ดี นะครับ ก็พอไปได้นะครับคุณผู้ชมครับ อ่า
But this is the real world.
อ่า เดี๋ยวผมจะลองแผ่น ดี วี ดี สักแผ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผมลองแผ่น ดี วี ดี ใส่แผ่นแรกเข้าไปนะครับ ไม่อ่านนะครับ มา มาลองแผ่นตัวนี้ไทยบ้าน แผ่นก๊อปตามตลาดนัดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับแผ่นนี้อ่าไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับเครื่องนี้
มาเยอะ พอคนแห่กันเข้ามาเยอะๆที่ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อ่า นี่ครับ ตัวนี้เล่นอยู่นะครับ ตัวนี้แผ่นแผ่นดี
พอมีมูลค่า
วี ดีแผ่นนี้เล่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าเก่งขายที่เขาแค่กะละมังเนี่ยมึงขายแสนนึงก็จะมีคนมาซื้อ
นี่ครับ ตัวนี้เล่นอยู่ครับ
มึงเป็นบาทดีผู้ใดสิมาซื้อที่สักกะละมังอยู่เนี่ย
นี่ครับ
กูเปรียบเทียบ
อ่ะ ก็เป็นอันว่าเล่นอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ คุณผู้ชมครับ ก็อ่านเป็นบางแผ่นนะครับ มันเลือกแผ่นอ่านนะครับ บางแผ่นอ่านแล้วก็บางแผ่นไม่อ่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ